ไอ้หลง หันมานี่มึงหันมาคุยกันก่อน นี่ฝีมือมึงใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ฮะ อันนี้ใครทำ ใครเล่น ฮะ แหมทำมึนทำมึน มึงเล่นทรายกูแล้ว สาคุมไว้อย่างดี ไอ้หลง ไอ้หลง แม่งไม่สนใจกูอีก เอ้ย นี่ อันนี้ ห้ามเล่นเข้าใจไหม ฮะ ฮะฮะ ห้ามเล่นเข้าใจไหมในกองนั้น มึงเล่นตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้ได้ อันนี้ให้มึงเลยเนี่ย เข้าใจไหม ฮะ ในกองใหญ่ห้าม เดี๋ยวใครมาเล่นมึงกัดมันเลยนะ เข้าใจไหม คุยกับหมาแล้วกูล่าสุด ปัดโถเอ้ย